มาครบเลยนะคะ กุ้งปูกั้ง และก็หอยแมลงภู่ค่ะ
พาเมซาน
อุ้ยต้องบีบน้ำมะนาวด้วยนิดหน่อยเหรอ
คือจริงๆหน้าแม่เนี่ยมันใหญ่มากกล้ามเนี่ยใหญ่เกือบเท่าหน้าแม่
อันนี้ก็คือปูไนจีเรีย
ชิลี
เคนยาปะล่ะ
เออปูอันนี้คือปูเคนยาทุกคน
สุกนี้ก็บอกไม่ปิ้งแล้ว
เลิศดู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  ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเราจะมาทำกุ้งเผายักษ์กันค่ะ แล้วก็มีเมนูหอยแมลงภู่ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งนี่อยู่นี่กันหมดเลยเตรียมพร้อม
เป็นหอย blue mussel นะคะ เราก็ได้สั่งจองปูไว้ด้วยค่ะ เป็นปูจากชิลีค่ะอ๋อแล้วก็มีเมนูเด็ดที่ทุกคนต้องชอบแน่ๆ
เออ
ไม่เคยลองคือกั้งกระดานซาชิมิค่ะ
เออ มาครบเลยนะคะ กุ้งปู กั้ง และก็หอยแมลงภู่ค่ะ เออ มาดูกันว่าเราจะมีเมนูอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนบ้างค่ะ ทุกคนกำลังวุ่นวายกันมากเลยนะคะ โอกี้ เบคอนจะไหม้แล้ว นี่คุณโอ๊คทำอาหารทั้งกลางวันตอนเย็นเลยนะคะ
อืมยังไม่มีคนรับบอกรักเลย
I love you
อืม
นิดหน่อย
เห็นไหมไม่ทันแล้วบ้านละงอนละนอนแล้ว ดูขนาดเปลือกกับขนาดตัวมัน
อืม ซึ่งวันนี้นะคะไม่ต้องถามนะคะ ว่าทำไมคุณโอ๊คใส่เสื้อตัวเดียวกับคลิปที่แล้ว เพราะว่าวันนี้เราถ่ายสองคลิปนะคะทุกคน
ขี้เกียจอาบน้ำมาก
มานี่ใส่ tomato paste ลงไปนะคะ
ครับผมครั้งนี้เราจะทำตัว mussel หอยแมลงภู่เราเป็นแบบมาริอาน่านะครับผมก็คือเป็นผัดซอสมะเขือเทศ นี่ทำอาหารคืนปีใหม่นะเนี่ยผมต้องเป็นเชฟแบบเชฟจนถึงปีหน้า อันนี้จะมีเนื้อให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูความวุ่นวายฝั่งนู้นนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมา
ได้ครับผมจะไปดูด้วยผมอยากเห็นเหมือนกัน
เตรียมจะปิ้งกุ้งกันค่ะ
พอเดือดปุ๊บเราก็จะลงไปปุ๊บ ให้ตัวหอยเราอะถูกน้ำซอสมะเขือเทศของเราอะคลุกเข้าไปนี่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เกลืออะไรเลยนะรู้ไหมทำไม
อืม
เพราะว่าหอยแมงภู่แต่ละชนิดอะมันจะมีความเค็มไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นอะ เราอะต้องชิมก่อน แล้วก็ปิดเลย
อืม
ทิ้งไว้เลยเราก็เปิดปากเปิดแล้วเราก็หยิบออกมาชิม
โอเค เสร็จแล้วค่ะ
ใส่ basil เข้าไปนะ basil สับ นี่แต่ก่อนอื่นเลยนะ ต้องแอบชิมก่อน
ว่าสุกหรือเปล่าใช่ไหม ได้ไหม
มันต้องลดเข้าไปถึงในตัวว่ะ
อุ้ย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 อีเนี่ยตัวนี้ไฟลามแล้ว
นี่ค่ะ กุ้งนะคะ
ไปแล้วไปแล้วโอ้โหขึ้นเลย เนี่ย
กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน ดู ใหญ่เท่ามือ
ไซส์กำลังดีนะครับสี่ตัวโล
นี่ค่ะ คุณโอ๊คก็ทำ
ถุงหนึ่ง
อีกถุงหนึ่งนะคะ เป็นแบบใส่พริกใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับผมจะได้บอกว่ามีความเผ็ดหน่อยนึง
อืม นี่ก็คือลวกขากุ้ง
คือกุ้งตัวใหญ่อะมันทำได้นะตัวเล็กทำไม่ได้
เทลงหกแน่คุณโอ๊ค
ไม่หก โอ้ตัวเดียวตัวเดียว ว้าว
สองตัวค่ะ
ใช่ตัวนี้กินเลย ผสมพริกไปปุ๊บ สุดยอด
บอกให้คุณพ่อไปท้า
อืม
เราจะมา finishing กัน พาเมซาน
อุ้ย ต้องบีบน้ำมะนาวด้วยนิดหน่อยเหรอ
มีท่าด้วยนะคุณเขาอะ
แน่นอนครับ
อาหารทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็คือแบบเบาๆ พร้อมมากทุกคน
อันนี้คือกั้งกั้งกระดานซาชิมิ
นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ เรามาลองดูกันนะคะ ว้าย
อร่อยมาก
มันไหล
บิ๊กดองค่ะ บิ๊กสั่งให้ดองไว้
คุณพ่อบอกว่า ปูสองตัวเนี้ยล่อไป สี่พัน กว่าบาท อีกกี้มันยังไม่สุกเลยปะอ่ะ ตัวที่สองมาดูกันนะคะว่าสุกหรือเปล่า one two
ไฟมันแรงมากเลย
three อ่า ไม่สุก ตัวที่สอง
มาพี่มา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 เอาเอาวางเลยจ้ะเอาวางเลยจ้ะ
อะไรกะไม่ส
มันมันุต้องพลิกซ้ายก่อนตรงวางตรงแล้วพลิก
ก เอาจริงทุกคนวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายกินเยอะนะ เพราะว่าเมื่อกลางวันก็คือกินแบบจัดเต็มแล้ว ตอนนี้จะจัดเต็มอีกก็คงไม่ได้นะคะ ถ้าไม่มี Amari เอส เอส เพราะว่า Amari เอส เอส เราเนี่ยช่วยคุมหิวอิ่มไว บล็อก burn ไขมันและแป้งนะคะ ที่สำคัญน่ะขับโซเดียมนะคะ ไม่งั้นแทบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดกินของเค็มอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวบวมมากแล้วนะคะ แต่เรามี Amari เอส เอส ก็เลยช่วยคุณได้นะคะ โปรโมชั่นดีมากๆ ไปดูได้ในเพจ Amari เอส เอส นะคะ นี่ค่ะใส่ไว้ให้แล้ว หรือว่าใครที่อยากสั่งนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ถามโปรโมชั่นกับแอดมินได้เลยค่ะ แอดมินพร้อมตอบมากๆ โอเค เดี๋ยวเราจะลองกินนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ลองกินฝีมือคุณโอ๊ค
Blue Mussel ของโอ๊คดูดีมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ระหว่างนี้น้องไม่อยู่นะคะ เขากำลังไปปิ้งเราก็ต้องรีบกิน เดี๋ยวเขากลับมาแล้วของหมดแล้วแทบกินหมดแล้ว
Blue Mussel sponsor by คุณ
คุณปณิดานะคะ
เอ่ อ
อืม
เป็นไง
Blue mussel อร่อยนะ ทุกคนให้ดูว่า blue mussel กับหอยแมลงภู่ของไทยอ่ะมันจะแตกต่างกันเห็นไหมมันจะเนียนๆอย่างเงี้ย blue mussel
ดูมันมันจะตัวอ้วนๆสั้นๆ
อืม
เนื้อเยอะตัวมันดูไม่ใหญ่มากแต่ว่ามันข้างในมันใหญ่มากอร่อย
อืม
เปลือกเล็กตัวใหญ่
ใช่เออเปลือกเล็กตัวใหญ่
นี่นี่นี่มันมีเบคอนด้วยนะ
ขอโทษทีเถอะของคุณโอ๊คเนี่ยนะคะเชฟแบบฝีมือเยี่ยมเลยอร่อยมากกล้ามอันนี้ใหญ่เท่าหน้านะคะคือจริงๆหน้าแม่เนี่ยมันใหญ่มากกล้ามเนี่ยใหญ่เกือบเท่าหน้าแม่
อืม อันนี้ก็คือปูไนจีเรีย
ชิลีเคนยา
เคนยาปะล่ะ
เออปู อันนี้คือปูเคนยาทุกคน ซึ่งอันนี้ก็เป็นกล้ามที่จะได้นะคะเพราะว่ากล้ามใหญ่ก็ต้องให้คุณพ่อกินนะฮะ อันนี้ก็คือใหญ่เท่าหน้าเหมือนกันแล้ว
ปันทานเลยลูก
เนื้อแน่นนะดูเนื้อแน่นนะ
อืมอร่อย
อร่อยมาก
เหมือนกินสเต็กเลยอะ
สุด ปูสดมากทุกคนเนื้อแน่นสุดๆเลยนะคะ
ดีมาก
มาแล้ว
โอ้โห
ให้ก่อนเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
บริการให้
หนึ่งจ้า
บริการให้ถึงตัวเลยครับผม
อันนี้ก็คือต้องทิ้งไว้อีกห้านาทีถึงจะกินได้นะ เพราะมันร้อนมาก
ทำไมร้อนมาก
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมากินอีกเมนูนะคะ ปูผัดผงกะหรี่ วันนี้เอาจริงๆนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ไหวแล้ว
อิ่มแบบสุดๆทุกคน ถ่ายสองคลิปนะคะ แต่ก็อยากให้คุณผู้ชมมาอยู่ในโมเมนต์ที่แบบเรากินข้าวกันที่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนแบบ
ผมสำหรับการบริการนะครับเทียบกับมือเราทุกคน
ดูดิ
ดูดิใหญ่กว่าของแม่ของแท็บของ
คืออันนี้มือแม่
เอ
โอ๊ค
อ นี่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 เทียบหน้า เทียบหน้า ก็คือใหญ่กว่าหน้า ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่อร่อยมาก ไม่รู้ดิ มัน มัน มันจะมีแบบไอ้นิ่มๆอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อนี่มัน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 นะนะ
อืมแทบชอบ
ชอบเพราะว่าเพราะว่าขี้เกียจแกะ
อืม มา นี่นะคะ อืมผัดผงกะหรี่ได้ดีมาก อันนี้ก็คือ กุ้งชุบถ่าน จากกล้อง
เดี๋ยวให้ดูน้องหน้าน้องก่อนตอนพูดนะกุ้งชุบถ่าน
อร่อย
เอากล่องอะไรที่ให้ด้วย
อร่อยเลยเด็ด
ตักน้ำมาราดเนี่ยต้องตักน้ำมาราดนิดนึงอ่ะ
มาเราจะมากินกุ้งนะคะจุ้งของเรามาดูกันตัวนี้จะเป็นยังไง
ให้โอ๊ตด้วยลูก
อ่า สุกแล้วทุกคน
อุ๊ย
อืม
สุกนี่ก็บอกจริงว่ะ
เลิศดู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 
มา
อืม
จะเอาหน้าใคร
ใหญ่เท่าหน้าเลยนี่ลูกชายซื้อมากับลูกสะใภ้ซื้อมา
สปอนครับหัวนี้สปอนครับ
พี่วินพี่วินเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะเอากล้ามนี้พี่วินสปอนเซอร์แล้วกัน
ระบบไซฟอนเข้าใจไหม
อืม มาโอ้จะแกะให้
ให้มัน ให้ มาดูว่าเนี่ยเดินทางไกลตัว
โอ้โหกุ้งดีมากอ่ะเนื้อแน่นหลุดเปลือกแบบดูดิ
เดี๋ยวพ่อเอาเดี๋ยวพ่อตัวแน่นๆนะนี่ของพ่ออ่ะ
มากินกุ้งกันค่ะ อืม
เห็นเข้าปากก็รู้แล้วว่าอร่อย
อืม
เนอะโอ้ทำอร่อยมากนะอันนี้
อืม
อร่อยจริง ไม่ได้ต้องโคด่า
กุ้งคือดีมากแบบกรุบ
โอ้ร้อน
อ่ะ กลับมากินตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ
ทำไม
เลิศเลิศ
ผมสอง
อืม อร่อยมากอ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาจบคลิปกันตอนทีหลังนะคะเออ
ว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้คุณพ่อบ้าง
ใช่เหรอ
คุณมีเปล่า
ให้ไปแล้วค่ะเมื่อคืนของขวัญ
นี่ผมให้แล้ว <laughs> ผมเต็มไปหมดเลย
เมื่อวานแทบให้ของขวัญคุณพ่อไปแล้วค่ะแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ
ไม่มีใครไม่มีใครเห็นแต่ว่าไม่ได้ให้
เพราะว่าไม่อยาก อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ซื้อมาแทนอันเก่าถ้าเห็นอันเก่าก่อนแล้วก็ทุกคนจะบอก รุ่นนี้เขายังใช้กันอีกเหรอ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันค่ะ ดูสิขาที่แม่ถือก็คือ
เออ โอ้โหแม่ได้เนื้อมาเต็มช้อน
เอาตัวไป
ใหญ่มาก
ไม่คือมันน่าจะแช่น้ำมาเพราะ
อืม
มันแบบ
อ่ะ
ดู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  ดูดู ดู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 
รับแม่บ้านเพิ่มอีกคนนึงไหมคะ
ผมไม่รับแม่บ้านที่ทำซันไลขวดตกลงไปในในซิงค์ครับผม
ทำไมอ่ะ
สบู่ก็หลุดออกมาหมดสิครับ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะก็คือทุกคนยังกินอยู่แต่แทบอะเสร็จแล้วแทบก็เลยต้องมาล้างเพราะว่าไม่มีพี่เลี้ยงมานะคะทริปนี้มากันเองทั้งครอบครัว
ไม่จริงครับผู้ชมเขาสร้างภาพครับทั้งหมดนั้นผมล้างมาก่อนแล้วเขามาล้างที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
เอาหรือจะล้าง
น้องๆอยู่บอกว่าให้เราบอกสูตรทำหอยไว้ก่อนเลยเผื่อวันนึงอยู่ทิ้งเราอ่ะเขาจะได้ไม่ต้องไปหาสูตรใหม่
บ้าเหรอใครจะไปทิ้งเธอไม่มีเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องอิฟสูตรไว้ก่อนครับอิฟสูตรทุกอย่างที่เราทำแล้วบ้านเขาคิดว่าอร่อยเพราะฉะนั้นเขาจะได้บอกว่าเฮ้ยอย่าเลิกเลยคนนี้ ฉลาดไหม
ออนผู้ชมหนึ่ง
ฉลาดไหมฉลาด
อ่ะโอเคตอนนี้นะคะก็คือล้างจานเก็บโต๊ะกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราฉลองวันเกิดพ่อค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเนาะวันเกิดคุณพ่อคือวันที่หนึ่งมกรานะคะฉะนั้นนะคืนนี้เราจะมี birthday party กับเซอร์ไพรส์คุณพ่อเล็กน้อยนะจ๊ะใครที่อยากดูคลิปปีใหม่เซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อนะคะก็ดูได้คลิปก่อนหน้านี้เลยค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย